น้ำลายแตกจวดจวดอยู่ อืม ก็จะใหญ่ ตัวใหญ่ แซ่บ อือ ใจก็ตำบักหุ่งเพื่อนๆจ้า ดูไปเลยอันนี้ เป็นอูป่าด้วยค่ะเด้ออูปลาซิวค่ะ อูปลาซิว แล้วก็ส้มตำนะคะเพื่อนๆอาหารบ้านเฮานี่แหละค่ะ ตำบักหุ่งนะคะ ใส่บักเอิกค่ะเพื่อนๆคืดยาค่ะคือสิสมไปรวยเนาะ โอ้ยบอกเนี่ย คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะเพื่อนๆจ้าทุกคน มาเด้อจ้าเด้อ มากินข้าวน้ำกัน คุณปจิ้วแซ่บๆ สวัสดีกับเพื่อนๆมากินข้าวกับจิตตากันทุกคน วันนี้ได้หมก หมกปลาซิวเว้ยบแมนอูปลาซิว ดังดังมาก ส้มตำนะคะเพื่อนๆนี่ บักเอิกอ่ะ นี่จะกินได้ตำบักหุ่งเนี่ยค่ะคืดยาค่ะ ดูไปเลยอันนี้ เป็นอูป่าด้วยค่ะเด้อ อูปลาซิวค่ะ อูปลาซิว แล้วก็ส้มตำนะคะเพื่อนๆดูไปเลยอันนี้ เป็นอูป่าด้วยค่ะเด้อ อูปลาซิวค่ะ อูปลาซิว แล้วก็ส้มตำนะคะเพื่อนๆ สวัสดีกับเพื่อนๆมากินข้าวกับจิตตากันทุกคน วันนี้ได้หมก หมกปลาซิวเว้ยบแมนอูปลาซิว ดังดังมาก ส้มตำนะคะเพื่อนๆนี่ บักเอิกอ่ะ นี่จะกินได้ตำบักหุ่งเนี่ยค่ะคืดยาค่ะ เนี่ย คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะเพื่อนๆสองหัวค่ะ ปะทะ อูปลาซิวเมืองร้อยเกินค่ะทุกคน แซ่บเลยค่ะนี่ปลาซิวตัวนี้ จ้าทุกคน มาเด้อจ้าเด้อ มากินข้าวน้ำกัน คุณปลาซิวแซ่บๆ กินตำบักหุ่งกับข้าวเจ้าค่ะเพื่อน
ไอ้บอลต้องไว เฮ้ยอันนั้นมันฟรีไฟนะเว้ย
หลานๆก็เล่นเสียงสองหัวค่ะ ปะทะ อูปลาซิวเมืองร้อยเกินค่ะทุกคน แซ่บเลยค่ะนี่ปลาซิวตัวนี้ นี่ค่ะ เนี่ย คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะเพื่อนๆจ้าทุกคน มาเด้อจ้าเด้อ มากินข้าวนำกัน คุณจิ้วจับจับ ดูไปเลยอันนี้ เป็นอูปลาด้วยค่ะเด้ออูปลาซิวค่ะ อูปลาซิว แล้วก็ส้มตำนะคะเพื่อนๆอาหารบ้านเฮานี่แหละค่ะ ตำบักหุ่งนะคะ ใส่บักเอิ๊กค่ะเพื่อนๆคืดยาค่ะคือสิสุ่มไปรวยเนาะ โอ้ยบอก สวัสดีกับเพื่อนๆมากินข้าวกับจิตตากับทุกคน วันนี้ได้หมก หมกปลาซิวเว้ยบ่แมนอูปลาซิว จิตตาก็จะกินข้าวเจ้า มากินกับจิตตาค่ะทุกคน เขาก็จะเป็นข้าวเจ้าค่ะก็สิบอกอันนี้ปันใด ตำบักหุ่ง เมื่อเนี่ย คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะเพื่อนๆมากน้ำลายไหล นี่ค่ะ ส้มตำ มากินกับจิตตาค่ะทุกคน เขาก็จะเป็นข้าวเจ้าค่ะก็สิบอกอันนี้ปันใด ตำบักหุ่ง เมื่อ นี่ค่ะ อูปลาซิวตำบักหุ่งค่ะ มาดูกันนะคะเพื่อนๆ เป็นตาแสบบ่ นี่จ้ากับข้าวจิตราวันนี้ กินตำบักหุ่งกับข้าวเจ้าค่ะเพื่อน
ไอ้บอลต้องไว เฮ้ยอันนั้นมัน Free Fire นะเว้ย
หลานๆก็เล่นจะเสียดูไปเลยอันนี้ เป็นอูปลาด้วยค่ะเด้ออูปลาซิวค่ะ อูปลาซิว แล้วก็ส้มตำนะคะเพื่อนๆใหญ่ ตัวใหญ่ แซ่บๆอือหือ ใจก็ตำบักหุ่งเพื่อนๆจ้า มากินกับจิตตาค่ะทุกคน เขาก็จะเป็นข้าวเจ้าค่ะก็สิบอกอันนี้ปันใด ตำบักหุ่ง เมื่อ ส้มตำใส่บักอึกนะคะ นี่ จะแซ่บบ่พี่น้อง เพื่อนๆมาเด้อมาเด้อ เรื่องสองหัวค่ะ ปะทะ อูปลาซิวเมืองร้อยเกินค่ะทุกคน แซ่บเลยค่ะนี่ปลาซิวตัวนี้สองหัวค่ะ ปะทะ อูปลาซิวเมืองร้อยเกินค่ะทุกคน แซ่บเลยค่ะนี่ปลาซิวตัวนี้ น้ำลายแตกจวดจวดอยู่ อืม ก็จะอูปลาซิวตำบักหุ่งค่ะ มาดูกันนะคะเพื่อนๆ เป็นตาแซ่บบ่ นี่จ้ากับข้าวจิตราวันนี้ อูปลาซิว แซ่บๆ เดี๋ยวจะมาเด้อมากินกับจิตราครับทุกคน มา น้ำลายแตกจวดๆอยู่ อืม ก็จะ จิตตาก็จะกินข้าวเจ้า เสียงดังมาก ส้มตำนะครับเพื่อนๆนี่ บักเอิกอ่ะ นี่จะกินได้ตำบักหุ่งเนี่ยค่ะคืดยาค่ะ อูปลาซิว แซ่บๆ เดี๋ยวจะมาเด้อมากินกับจิตตาครับทุกคน มามากน้ำลายไหล นี่ค่ะ ส้มตำ เขามากน้ำลายไหล นี่ค่ะ ส้มตำ กินกับจิตตาค่ะทุกคน เขาก็จะเป็นข้าวเจ้าค่ะก็สิบอกอันนี้ปันใด ตำบักหุ่ง เมื่อกินตำบักหุ่งกับข้าวเจ้าค่ะเพื่อน
ไอ้บอต้องไว เฮ้ยอันนั้นมัน Free Fire นะเว้ย
หลานๆก็เล่นกระเสียงกินกับจิตตาค่ะทุกคน เขาก็จะเป็นข้าวเจ้าค่ะก็สิบอกอันนี้ปันใด ตำบักหุ่ง เมื่อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จ้าทุกคน เด้อจ้าเด้อ มากินข้าวน้ำกัน คุณปจิ้วแซ่บๆ ตั้งสองหัวค่ะ ปะทะ อูปลาซิวเมืองร้อยเกินค่ะทุกคน แซ่บเลยค่ะนี่ปลาซิวตัวนี้ดูไปเลยอันนี้ เป็นอูปลาด้วยค่ะเด้ออูปลาซิวค่ะ อูปลาซิว แล้วก็ส้มตำนะคะเพื่อนๆ อูปลาซิวตำบักหุ่งค่ะ มาดูกันนะคะเพื่อนๆ เป็นตาแซ่บบ่ นี่จ้ากับข้าวจิตราวันนี้ ดูไปเลยอันนี้ เป็นอูปลาด้วยค่ะเด้ออูปลาซิวค่ะ อูปลาซิว แล้วก็ส้มตำนะคะเพื่อนๆดูไปเลยอันนี้ เป็นอูปลาด้วยค่ะเด้ออูปลาซิวค่ะ อูปลาซิว แล้วก็ส้มตำนะคะเพื่อนๆ อูปลาซิวตำบักหุ่งค่ะ มาดูกันนะคะเพื่อนๆ เป็นตาแซ่บบ่ นี่จ้ากับข้าวจิตราวันนี้ น้ำลายแตกจวดๆอยู่ อืม ก็จะ ส้มตำใส่บักอึกนะคะ นี่ จะแซ่บบ่พี่น้อง เพื่อนๆมาเด้อมาเด้อ เนี่ย คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะเพื่อนๆกินตำบักหุ่งกับข้าวเจ้าค่ะเพื่อน
ไอ้บอต้องไว เฮ้ยอันนั้นมัน Free Fire นะเว้ย
หลานๆก็เล่นจะเสียง ส้มตำใส่บักอึกนะคะ นี่ จะแซ่บบ่พี่น้อง เพื่อนๆมาเด้อมาเด้อ ใหญ่